สวัสดีค่ะมาดื่มกาแฟกันค่ะ กาแฟเบลโซคอฟฟี่ค่ะ ใครที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ตาไม่สู้แสง มองไม่ชัด ตาผ้ามัว ตาเป็นต้อ ปวดข้อปวดเข่า เหนื่อยง่าย นอนหลับยาก แนะนำเลยค่ะ กาแฟตัวนี้เลยค่ะ กาแฟเบลโซคอฟฟี่ค่ะ กาแฟเบลโซคอฟฟี่จะช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงประสาท บำรุงหัวใจ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ไขมัน สามารถดื่มได้นะคะ กาแฟตัวนี้ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ไขมัน 0% น้ำตาล 0% 1 ห่อมี 20 ซอง 1 ซองมีปริมาณ 17 กรัม ราคา 350 บาทค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเอเวอร์ไนน์ได้ทุกสาขานะคะ อย่าลืมนะคะ ของแท้ต้องสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเอเวอร์ไนน์เท่านั้นนะคะ